ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เผยสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์พบผู้ป่วยยืนยันในรัฐเบงกอลตะวันตกประเทศอินเดียเนี่ยสองรายขณะที่ประเทศไทยยังไม่พบการติดเชื้อทั้งในคนและกสัตว์กรมควบคุมโรคเดินหน้าเฝ้าระวังเดินผู้เดินทางเข้าออกประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ กระทรวงสาธารณสุขได้เผยแผ่สรุปข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนหลังมีการเผยแผ่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวางโดยรายงานระบุนะคะว่าสถานการณ์การระบาดในต่างประเทศพบผู้ป่วยยืนยันโรคไวรัสนิปาห์ในจำนวนสองรายในรัฐเบงกอลตะวันตกประเทศอินเดียและก็ในขณะนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานผู้ป่วยเพิ่มเติมขณะที่ในประเทศไทยยังไม่เคยพบการติดเชื้อไวรัสนิปาห์ทั้งในคนและสัตว์แต่อย่างใดส่วนกรณีที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการพบผู้ป่วยในจังหวัดภูเก็ตกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันนะคะว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและก็ยังไม่พบผู้ป่วยเข้าข่ายติดเชื้อไวรัสนิปาห์ในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ขณะที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศกรมควบคุมโรคก็ได้ดำเนินมาตรการเฝ้าระวังผู้เดินทางเข้าประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงพร้อมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อจะป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคค่ะทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางทางการของหน่วยงานในสังกัดหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองค่ะพร้อมกับย้ำข้อยาลงเชื่อหรือว่าส่งต่อข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันเพื่อให้เกิดความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นในสังคมนั่นเองค่ะก็ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้อ
ค่ะ ยังไม่มี อืม